ตำนานเล่าขานถึงสิ่งที่มีชีวิตลึกลับ ที่ซ่อนตัวอยู่ในส่วนลึกของทะเลสาบล็อกเนสในสกอตแลนด์ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ Nessie หลายศตวรรษที่ผ่านมา มีคนเห็นสิ่งที่อธิบายได้ว่าเหมือนเป็นสัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่ มีคอยาวแล้วก็มีโหนกหลายอัน แม้ว่าจะมีหลายคนพยายามพิสูจน์ การที่มีอยู่ของมัน รวมถึงการสำรวจทางวิทยาศาสตร์ และภาพถ่ายที่โต้เถียงกัน ก็ยังปรากฏว่า Nessie ยังคงเป็นปริศนาที่ยังไม่คลี่คลาย ทะเลสาบล็อกเนสเป็นทะเลสาบที่ใหญ่เป็นอันดับสองของสกอตแลนด์ และมีชื่อเสียงในเรื่องของทัศนียภาพอันงดงามและลึกลับ นอกจากนั้นทะเลสาบยังเป็นที่ตั้งของปราสาทเออร์คูฮาร์ตซึ่งเป็นปราสาทเก่าแก่ที่เพิ่มความน่าสนใจในบรรยากาศโดยรอบ